มาที่วัดโพธิ์เจอต้นพิกุลต้นนี้ค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ พิกุลเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีใบเดี่ยว ขอบใบพลิ้วคลื่น สรรพคุณของพิกุลตามตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไป สาขาเภสัชกรรม ระบุไว้ว่า เปลือกต้นมีรสฝาด สรรพคุณฆ่าแมงกินฟัน ส่วนกระพี้มีรสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้เกลื้อน แก่น รสขมเฝื่อน สรรพคุณบำรุงโลหิต และใบของพิกุลมีรสเมาเบื่อฝาด สรรพคุณฆ่าเชื้อกามโรค ส่วนดอกของพิกุลรสฝาดกลิ่นหอม สรรพคุณแก้ลมบำรุงโลหิต และในส่วนของรากมีรสขม สรรพคุณบำรุงโลหิต แก้เสมหะ ลักษณะใบของพิกุลมีความคล้ายกับใบของต้นกฤษณาค่ะ แต่กฤษณาใบจะมีเยื่อที่ขอบใบ และมีก้านใบที่สั้นกว่าพิกุลค่ะ